สวัสดีครับทุกท่าน และ FC ช่องไทย p.channel นะครับ วันนี้พบกับผมในเรื่อง การใช้ประโยชน์จากใบขี้เหล็ก ใบขี้เหล็กมีประโยชน์ในการกำจัดศัตรูพืชได้อย่างไร ในใบขี้เหล็กจะมีกลุ่มของสารโครโมน จะไปทำลายระบบประสาทของปลวก มด และแมลงเดินดินตัวเล็กๆ ได้เป็นอย่างดี ในวันนี้ทางช่องไทย p.channel จะมาแนะนำวิธีการทำน้ำยาในการกำจัดปลวกกำจัดมด และกำจัดแมลงเดินดิน ที่จะมาทำลายพืชผลทางการเกษตรของเรานะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ วิธีการทำเราก็ทำกันแบบง่ายๆเลยครับ เราจะเด็ดใบขี้เหล็กหรือรูดใบขี้เหล็ก ใส่ภาชนะแบบนี้เลยครับ เมื่อเราได้ใบขี้เหล็กพอประมาณแล้วนะครับ เราจะใช้ใบขี้เหล็กประมาณครึ่งกิโลกรัม แล้วก็นำไปปั่นหรือนำไปตำให้ละเอียดก็ได้ครับ การปั่นใบขี้เหล็กหรือการตำใบขี้เหล็ก เราจะต้องผสมน้ำเปล่าลงไปเพิ่มนะครับ ถ้าเราใช้ใบขี้เหล็กครึ่งกิโลกรัม เราจะใช้น้ำเปล่าผสมเพิ่มลงไปประมาณ 2 ลิตรนะครับ เรามาดูหัวเชื้อใบขี้เหล็กด้านล่างที่เราผสมน้ำลงไปแล้วนี่ครับ หลังจากการปั่นหรือตำก็จะเป็นสภาพนี้เห็นไหมครับ เข้มข้นแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาทำการกรองกันเลยครับ ด้วยผ้าขาวบาง เพื่อไม่ให้เศษของใบขี้เหล็กไปอุดตันหัวฉีดพ่นได้ครับ นี่ครับ น้ำใบขี้เหล็กเข้มข้นก็จะเป็นสภาพนี้ครับ แล้วเราจะผสมผงซักฟอกลงไปครับ ผงซักฟอกกำจัดปลวกกำจัดมด และกำจัดแมลงเดินดินได้เป็นอย่างดีเลยครับ ใส่ลงไปเพิ่ม เราจะใช้ผงซักฟอกประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับ แล้วคนทั้งสองอย่างให้เข้ากันเลยครับ ในการทำหัวเชื้อแบบนี้นะครับ ผงซักฟอกจะไปเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำใบขี้เหล็กได้เป็นอย่างดี ผงซักฟอกจะไปช่วยจับตัวปลวก จับตัวมด และจับตัวแมลงเดินดินตัวเล็กๆทำให้ใบขี้เหล็กหรือว่าน้ำใบขี้เหล็กเข้มข้นนี้นะครับ ออกฤทธิ์ได้เป็นอย่างดีเลยครับ เมื่อเราได้น้ำใบขี้เหล็กเข้มข้นมาแล้วนะครับ ในการฉีดพ่นกำจัดปลวกกำจัดมด และกำจัดแมลงเดินดินตัวเล็กๆ ที่ต้นพืชหรือว่าตามบ้านเรือนของเรานะครับ เราจะใช้น้ำใบขี้เหล็กไปฉีดพ่นตรงบริเวณที่มีปลวก มีมด และแมลงเดินดินตัวเล็กๆ ที่อยู่ตามต้นพืชของเราครับ โดยใช้กระป๋องป๊อกกี้ครับ เราไม่ต้องเขย่าส่วนผสมอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นะครับ เราใช้ช้อนคนเพื่อทำให้ส่วนผสมทั้ง2ตัวเข้ากันดีแล้วครับ และหลังจากนี้นะครับ เราจะนำน้ำยาสูตรเข้มข้น ที่มีส่วนผสมของหัวเชื้อระหว่างน้ำใบขี้เหล็กเข้มข้น และเป็นผงซักฟอกผสมรวมกันนะครับ ไปกำจัดปลวกกำจัดมด และกำจัดแมลงเดินดินที่ต้นพืชของเราได้เป็นอย่างดี ในการฉีดพ่นเพื่อกำจัดปลวกกำจัดมด และกำจัดแมลงเดินดินที่ต้นพืช ใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดเลยครับ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชและตัวเราเองด้วยครับ ในการฉีดพ่นเพื่อใช้น้ำยาตัวนี้ในการกำจัดปลวก ถ้าเราเจอปลวกที่ไหนนะครับ เราใช้น้ำยาตัวนี้ในการกำจัดปลวกได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นปลวกที่อยู่ในพื้นดิน หลังปลวก หรือปลวกที่ขึ้นตามบ้านเรือนของเราครับ เราเจอปลวกที่ไหนนะครับ เราฉีดพ่นไปเลยครับ ในการกำจัดปลวก เราฉีดพ่นไปที่ตัวปลวก หลังปลวก หรือในการกำจัดปลวกที่เดินดินอยู่นะครับ เราใช้ตัวนี้เลยครับ ฉีดพ่นไปได้ตลอดเวลา และถ้าเกิดว่าเราฉีดซ้ำลงไปนะครับ ปลวกก็จะตายดียิ่งขึ้นเลยครับ และในการกำจัดมดทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นมดแดงไฟ มดดำ หรือว่ามดต่างๆนะครับ ตายแน่นอนครับ เพราะว่าน้ำยาที่ผสมด้วยใบขี้เหล็กผงซักฟอก จะทำให้มดถึงตายได้ไวเลยครับ ลองไปทำใช้ดูได้ครับ ในการกำจัดมดกำจัดปลวก และกำจัดแมลงเดินดิน ในการกำจัดแมลงเดินดินที่ต้นพืช เรานำไปฉีดที่โคนต้นพืช ใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดเลยครับ ในการป้องกันและกำจัดแมลงเดินดินจำพวกมดนะครับ หรือแมลงต่างๆ ที่จะขนเพลี้ยขึ้นต้นพืช เราฉีดพ่นเพื่อป้องกันไว้ที่โคนต้นพืชได้เลยครับ และคลิปนี้ทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรในการใช้น้ำเข้มข้นจากใบขี้เหล็ก และผงซักฟอกผสมรวมกัน ในการกำจัดปลวกกำจัดมด และกำจัดแมลงเดินดินที่ต้นพืชนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องวิไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิไทย p.channel ครับผม ในการกำจัดปลวกกำจัดมด และกำจัดแมลงเดินดินที่ต้นพืช ใช้น้ำใบขี้เหล็กผสมกับผงซักฟอกเลยครับ ได้ผลดี 100% เลยครับ